ราศีนะครับที่มีเกณฑ์ในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ในปี 66 นี้นะครับทุกคน จะมีราศีของทุกคนหรือเปล่านะครับต้องบอกเลยนะคะว่าปีนี้นะเป็นปีที่เขาเรียกว่ายังไงอะจังหวะดาวนะครับโดยเฉพาะดาวพฤหัสนะซึ่งเป็นการนี่เลยเกี่ยวพันกับเรื่องของงานเกี่ยวพันกับเรื่องของความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของเราแต่ว่าจังหวะช่วงนี้นะครับเขายังอยู่กับจังหวะของดาวราหูอยู่แต่ว่านะครับราหูจะขยับในช่วงจังหวะของเดือนตุลา ถ้าเขาขยับแล้วนะครับจะทำให้ดาวพฤหัสเนี่ยส่งผลในทางที่ดีแข็งแรงอย่างเต็มที่นะครับทุกคนคราวนี้นะครับจังหวะเกณฑ์นะครับเหล่านี้นะอาจารย์เขาเรียกว่าพูดถึงภาพรวมนะครับเพราะว่าอาจารย์อย่างที่พูดตลอดเลยใช่ไหมไม่ได้เห็นดวงของใครนะครับทุกคนทุกอย่างนะครับมันจะมาจากวันที่เดือนพศแล้วเวลาเกิดของแต่ละคนเองนะครับถ้าหากว่าอยากรู้แบบลึกๆชัดๆนะครับแนะนำนะคะว่าให้มาวางดวงแบบส่วนตัวนะครับและในการดูดวงอาจารย์นะครับทุกคน ไม่มีพิธีกรรมไม่ขายของนะครับแถมนะครับยังบอกดวงแบบล่วงหน้าไปอีกเลยนะครับ3 เดือน6 เดือน12 เดือนเพื่อทุกคนนะครับเรียกไปวางแผนอย่างจริงๆแล้วนะครับราศีแรกนะครับที่มีเกณฑ์ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้มันดีขึ้นให้มันเขาเรียกว่าอัปเกรดนะครับทุกคนนั่นก็คือชาวราศีกรกฎ ต้องบอกเลยนะคะว่าจังหวะตอนนี้นะกรกฎนะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นช่วงจังหวะหนึ่งเป็นราศีหนึ่งที่อาจารย์พูดมาตลอดเลยใช่ไหมครับในหลายๆคลิปที่ผ่านมาว่าเป็นจังหวะที่ดีและมีโอกาสที่ดีต่างๆเพราะฉะนั้นนะครับชาวกรกฎทั้งหลายนะครับขอให้วางแผนให้ดีนะครับแล้วทุกอย่างนะครับจะรู้ละเอียดรู้ลึกรู้จริงรู้ชัดๆนะครับจากดวงของคุณเองเพราะอะไรครับเวลาที่อาจารย์ทายดวงนะครับอาจารย์จะทายภาพใหญ่นะครับภาพกลางแล้วก็ภาพเล็กนะครับอ่านดวงโดยพื้นฐานดวงนะครับอ่านดวงทั้งหมดนะครับว่าในดวงของเราเนี่ยเป็นยังไงมีอะไรต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับหรือว่าจุดอะไรมาจากตรงไหนทุกอย่างนะครับมันบอกหมดแล้วอยู่ในดวงของเรา ดวงนะครับทุกคนสิ่งอื่นอาจจะไม่จริงแต่ดวงของเรามันจริงนะทุกคนนะแล้วไม่โกหกเราแน่นอนนะครับเพราะอะไรเพราะตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนตั้งอาจารย์ก็เหมือนกันนะช่วงจังหวะเขาเรียกว่าก่อนที่จะมาจริงจังเรื่องโหราศาสตร์หรือว่าศึกษาอย่างจริงจังเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอะไร เชื่อเขาเรียกว่าเราก็หาเขาเรียกว่าหาข้อมูล ใช่ไหมในการที่อยากจะรู้ว่า ชีวิตเราก้าวต่อไปจะต้องเจอกับอะไรนะครับหรือว่าเราตัดสินใจเรื่องอะไรเรื่องนึงเนี่ยมันโอเคจริงๆไหมจากตัวของเราเองนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับก็ไม่ค่อยได้คำตอบ <laughs> ก็เลยเขาเรียกว่าบางทีมันทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดหรือมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยพอเรามารู้ย้อนหลังแล้ว ว่าดวงของเรานะมันบอกไว้หมดแล้วว่าเฮ้ยตอนนี้มันจะมีปัญหานะ แต่เราไม่รู้จริงๆตอนนั้นน่ะ แล้วเราไปตัดสินใจทำอะไรบางอย่างทำให้ชีวิตเราเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนึกออกไหมคะพอเรามารู้ทีหลังว่าอ๋อดวงของเราเนี่ยมันบอกไว้หมดแล้วจังหวะตอนไหนเดี๋ยวนี้เป็นยังไงยังไง มันบอกไว้หมดแล้วในดวง นะครับถ้าเกิดว่าเราได้มารู้ก่อนเราจะรู้เลยว่าโหดวงของเรานะครับมันละเอียดคือแล้วมันบอกเราล่วงหน้าไปหมดแล้วอยู่ที่ว่าเราจะมารู้ให้มันถูกจังหวะโอกาสและเวลาของดวงของเราหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำนะครับว่าอยากให้ทุกคนนะครับมาอัปเดตดวงจริงๆสักครั้งหนึ่งนะครับอย่าไปจับสถิติแล้วมันไม่ใช่ดวงของเราคนเดียวนึกออกไหม มันไม่ใช่ดวงเราจริงๆอ่ะนึกออกใช้คำนี้ใช่ไหมฮะสุดท้ายแล้วนะครับมันทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดแล้วพอเราตัดสินใจผิดพลาดหรือเกิดเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นในชีวิตถามว่าใครเสียใจเราใช่ไหมสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมานั่งเสียใจเสียเงินเสียทองคนเดียว นึกออกใช่ไหมคะ แนะนำนะคะว่าให้มาคุยกันและราศีต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีเมษนะครับทุกคน เมษนะเดี๋ยวพอจังหวะราหูออกไปนะทุกอย่างฟ้าเปิดทุกอย่างดีนะครับอย่างที่อาจารย์บอกนะว่าแนะนำนะคะว่าให้มาคุยกันแล้วทุกคนเราจะรู้คำตอบแบบลึกๆชัดๆจริงๆราศีต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีเมถุนนะครับทุกคน เมถุนนะต้องบอกเลยนะว่าเป็นจังหวะที่ดีมาก โอกาสตอนนี้นะครับอาจารย์ไม่อยากให้เมถุนพลาดเลยเพราะถ้าเกิดว่าพฤหัสย้ายรอบหน้านะเข้าสู่ความอรินะทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้นะอย่ารออย่านู่นอย่านี่อย่ามาคุยกันถ้าดีที่สุดนะครับทุกอย่างจะชัดเจนที่สุดเลยนะทุกคนนะต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีสิงห์นะครับทุกคน สิงห์นะก็ต้องบอกเลยนะว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าท้อนะครับแล้วนะครับทำทุกอย่างให้เต็มที่แล้วมีโอกาสมาคุยกันได้ก็จะดีชัดเจนมากขึ้นและราศีต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีมังกร มังกรนะอาจารย์จะบอกนะว่าหลายๆคนบอกอาจารย์ไม่เห็นนู่นนั่นนี่ มันไม่ใช่ดวงของเราคนเดียวนะครับทุกคนถ้ามีโอกาสนะครับมาคุยกันลึกๆชัดๆกับอาจารย์อุ้มฟันดวงครับ